ยี่สิบสาม คะแนนสอบของนักเรียนยี่สิบคนดังนี้ ผลต่างของค่ามัธยฐานกับฐานนิยมเป็นเท่าใด อันนี้ก็มีนักเรียนอยู่ทั้งหมดอ่ายี่สิบคนก็คือได้เป็นอย่างงี้ มีสิบแล้วก็ สิบห้า ยี่สิบ สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ ก็สี่หกห้าห้า สี่หกห้าห้าอันนี้ก็คือเป็นจำนวนคน นี้ก็คะแนน เพราะนั้นก็จำนวนมัธยฐานก็คือมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบคนค่ามัธยฐานตำแหน่งมัธยฐานคือ n บวกหนึ่งส่วนสองก็เป็น ยี่สิบบวกหนึ่งก็ส่วนสองก็ได้เป็นยี่สิบเอ็ดก็ได้เป็น สิบจุดห้า สิบจุดห้า คือดูตัวที่สิบ สิบกับสิบเอ็ดนะตัวที่สิบ กับตัวที่สิบเอ็ดจับบวกกันแล้วก็หารสองอย่างเงี้ย เพราะนั้นตัวที่สิบตัวที่สิบก็คือสิบห้า ตัวที่ ตัวที่สิบเอ็ดก็คือยี่สิบ ก็จับบวกกันและหารสอง ตรงนี้ก็ได้เป็นสามสิบห้า สามสิบห้าก็เป็นสามส่วนสองก็เป็นอ่า อะไร สามสิบห้าก็ต้องเป็นสาม อ่าอะไรเนี่ย สามสิบห้า สามสิบห้าส่วนสองก็ได้เป็น สองหนึ่งสอง สองเจ็ดสิบสี่ก็สิบเจ็ดจุดห้านะเพราะนั้นค่ามัธยฐานก็คือ สิบเจ็ดจุดห้า ส่วนฐานนิยมฐานนิยมก็คือคะแนนสูงสุด คะแนนที่มีสูงสุดคือหกคนนี่คือสิบห้า นะ เพราะนั้นต่างกันเท่าใดก็จับลบกันก็ สิบเจ็ดจุดห้า ลบสิบห้า ก็ได้เป็น สองจุดห้า ก็ตอบ สองจุดห้า